สวัสดีท่านผู้ชม เราก็ทำการ ติดตั้งบัวตกแต่ง เขียนคิ้วเขียนตา อันนี้ยังไม่ได้ทาสีนะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูทาสี พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะนะทุกท่าน อาจจะได้ทาสี เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะทำการติดบัว ให้มันเสร็จซะก่อนยกเว้นบานสไลด์บานสไลด์เนี่ยรอ นะผู้ใหญ่ใจดีกำลังส่งบางสิ่งบางอย่างที่เอาไว้ติดกับบานสไลด์ก่อนที่จะยิงบัว นะ เดี๋ยวรอก่อนบานสไลด์เนี่ยอาจจะเอาไว้ติดบัวทีหลังเลย นะครับอ่ะ หลังจากที่ ใส่บัวหน้าต่างนะมันดูมีมิติขึ้นนะถ้าเทียบกับบ้านหลังอื่นนะทุกท่าน ถ้าเทียบกับบ้านหลังอื่นที่เขาไม่มีบัวตรงหน้าต่าง นะครับบ้านหลังนี้จะกลายเป็นโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลย นะครับเห็นไหมสังเกตดูมีบัวมีขอบ ประตูมีขอบวงกบมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทาสี เนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนเราทาจากข้างบนลงข้างล่างมันจะได้ไม่เลอะ เราทาข้างบนก่อนแล้วค่อยมาทากันเปื้อนด้านล่าง นะครับ แผนงานวันนี้ก็ ไม่เสร็จนะท่านว่าจะติดบัว คือ ปัญหาของเราคือไม้ฝาหมดนะท่านไม้ฝาที่จะทำบัวนะหมด เนี่ยมันได้แค่นี้ นะเราก็เลยต้องตัดไม้ฝาเพิ่มนี่ ตัดไม้ฝาเพิ่มนี่ทุกท่านนี่ เราตัดและทาสีแต่ว่ามันยังไม่แห้ง มันยังไม่แห้งก็เลยยังไม่นำไปติดตั้งเห็นไหมมันขาดอยู่นี่ มันหมดนะท่าน ไม้ฝามันหมด นี่มันก็เลยขาดเกเรอยู่นี่ บ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่เห็นไหม มันขาดอยู่ ไม่เสร็จ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นั่นแหละเพราะว่า ไม้ฝามันหมดแล้ว ไม้ฝาพอไม้ฝาหมดแล้วจะทำยังไงเหลือหน้าต่างอีกโน่น แล้วก็เหลือข้างนี้อีก ไม่ใช่ปัญหาทุกท่านเราตัด ไม้ฝามาเศษเล็กเศษน้อยเรามาต่อกันเอา นี่ทำบัวจริงๆอ่ะควรที่จะเอาไม้ฝาเต็มแผ่นนะทุกท่าน ที่มันยาวทีเดียวเลยมันจะได้สวย แต่ว่าเรามันไม่มีเนาะมันหมดแล้วเราก็จำเป็นต้องเอามาต่อกันเอา สวยเหมือนกันต่อกันก็สวยเหมือนกันสังเกตดูตัวนี้นะทุกท่านนี่ เห็นไหมคิ้วด้านบนนี่ นะ คิ้วด้านบนเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยเราใช้แผ่นเต็มยิงยาวไปโน่นเลย นะครับใช้2แผ่นนะยิงยาวไปโน่น ส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันหมดนะท่านแผ่นยาวหมด เราก็เลยใช้แผ่นเล็กนะฮะมาต่อกันเอา นี่ ฝั่งนี้เห็นไหม เราใช้แผ่น นะแผ่นสั้นๆนะมาต่อกันเอานี่ เห็นไหมเรามีรอยต่อเห็นไหมนี่ เห็นไหมมีรอยต่ออยู่แต่ว่าถ้าเราดูใกล้ๆเราจะมองไม่เห็น รอยต่อเราจะไม่รู้เลยว่ามีรอยต่อ เพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยว่า เดี๋ยวเราเอาเศษนะ เอาเศษไม้ฝาเนี่ยมาต่อกันทำเป็นบัวของหน้าต่างเอา นี่ครับ เพราะนั้นก็ได้เหมือนกันนะท่าน ไม่จำเป็นต้องเป็นแผ่นยาวทีเดียว เอาแผ่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาต่อกันเอา นี่ไม้ฝาเราก็เหลือเศษเท่านี้นะท่านนี่ นี่เหลือเศษซ้ำนี่พี่น้อง เศษมันเนี่ย เราเก็บเอาไปทำพวกชั้นวางพวกอะไรได้นะท่าน ครับตอนแรกผมว่าจะเอาตัวนี้นะ มาทาสีแล้วทำเป็นกรอบบานสไลด์แทน เนี่ยไอแผ่นสมาร์ทบอร์ด แต่ว่ามันบาง พอมันบางเรายิงน็อตแล้วมันเอ็นนะท่าน พอเรายิงน็อตใส่ไอตัวนี้แล้วมันจะเอ็น พอมันเอ็นแล้วเดี๋ยวมีคนมาดึงมาอะไรเดี๋ยวมันก็หักออกเนาะ ผมก็เลยไม่เอาทำนะท่าน แล้วเพราะนั้นก็ทาสีตัวนี้ ให้ซีลทาสีแล้ว เรียบร้อยนะท่าน ทาสีเรียบร้อย เวลาฝนตกนี่ต้องระวังตัวนี้เด้อ บัดยามฝนตกนี่ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันกระเด็น เดี๋ยวมันจะเลอะ หรือว่าเอาไว้เอาขึ้นไว้เทิงพุ่นแล้วฮะ โอ่งบ่ฮะ หรือเฮาสิเอาเข้าไปในเฮือนโลด เขาไปวางในเฮือน วางพิงเอาไว้ตามกำแพง จะได้จบๆไป ฝนตกมาเดี๋ยวมันเลอะอีก ได้สิได้ทาสีใหม่อีกเด้ มันไม่ได้เลอะอะไรหรอก สีเนี่ยมันเป็นสีน้ำมัน มันกันน้ำนะท่าน มันเลอะดินนี่แหละกระเด็นไปใส่ <laughs> ดินกระเด็นไปใส่แล้วมันเช็ดไม่ออกในงานเข้าเลย เอาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยงานของเราเนี่ย ติดกรอบบัวเนี่ยไม่เสร็จนะท่าน ติดบัวไม่เสร็จนะครับ ติดบัวไม่เสร็จ มันไอ้บัวเราหมดซะก่อน ต้องทำการทาสีใหม่ซะก่อนค่อยเอาไปติดเพิ่มนะท่าน วันนี้ก็คงซ้ำนี่แล้ว เอาเท่านี้ก็แล้วมื้อนี้ มันของเราหมดซะก่อน วันนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะ ไปเก็บของเรา เดี๋ยวถอดแบตสองตัวนี้ เอาไปชาร์จ เอากลับไปชาร์จอยู่บ้าน ที่เหลือเอาไปใส่ทุนเลย ใส่ลังเขาเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้กลับไปชาร์จนะท่าน เดี๋ยวเอาอันที่มันชาร์จแล้วเอาไปใส่สต็อกไว้ นี่ ผมก็เอามาเปลี่ยนตลอดนะ
มีเสียหมดจะแก้นละ แต่2-3 วันดู
แบตมันนี่แพงนะทุกท่านนี่ก้อนหนึ่งมันน่าจะประมาณเฉียดพันอยู่นะ แพงมากเลยไอ้แบตตัวนี้นี่ ถ้าเราซื้อตามร้านเนี่ยเป็นพันนะนี่ แบตก้อนใหญ่ ไม่ใช่ก้อนเล็กนะทุกท่าน ถ้าก้อนเล็กก็ยัง500-600เลย มีก้อนใหญ่ ถ้าตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ยไส้เป็นอาทิตย์กับบ่หมด นี่มันเริ่มจะเสื่อมแล้ว มันเริ่มจะไม่ค่อยเก็บไฟแล้ว นี่แบตเตอรี่ผมเอาไว้ใส่กระเป๋านี้ เก็บของ เรียบร้อย